สวัสดีค่ะ อันสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีล่าน้อยอุ๋งอิงนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ อันเช้ามื้อนี้มากินข้าวกันค่ะพี่น้อง กินข้าวเช้าตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งอีเที่ยงแล้ว วันนี้ทำงานสวนเฮ็ดสวนค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกันมื้อนี้มีหยังแด่ มาเด้อ อันนี้ลูกสาว กินไปละกลับกรุงเทพแล้ว ลูกสาวมาจากกรุงเทพนะคะ มาเยี่ยม นี่ล่ะกับข้าวเช้าค่ะทุกคน มีหนึ่ง ปลาจอมค่ะพี่น้องปลาจอมลูกสาวกินบ่เป็นดอก สองกับไอ้ ส้มหยวก นี่ค่ะ ส้มหยวกส้มผักกะหล่ำนะคะ ใส่กระเทียม อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ ลูกสาวฮอดบ่กินข้าวกินแต่ปลาเนี่ย แล้วก็แม่แม่ใหญ่ใหม่จะหั่น ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ แล้วก็มะเขือเหลืองเหลืองนี่ พริกป๊อบ ใส่กระสมปลาน้อยสมปลาจ้อมเนี่ยค่ะทุกคน อันนี้เฮ็ดสุกแล้วค่ะ เขาไมโครเวฟสุกแล้วปลาจ้อม สุกเรียบร้อยกินกับบักแข้ง แล้วก็บักเขือเหลืองค่ะ บักแข้งมะเขือเหลืองบักแข้งก็คือมะเขือพวงนะคะ เดี๋ยวหั่นตะไคร้ก่อนจ้ะ ล้างตะไคร้ให้สะอาดแล้วก็หั่น ปลาจ่อมต้องใส่ตะไคร้หอมๆนะคะ บักพริกปอบกำลังกำลังพอดีพอดีกินเม็ด เม็ดละคำได้เลย พริกปอบน้อย นี่ค่ะพริกปอบน้อย หั่นมะเขือเหลืองใส่ไปนะคะ ใส่ตะไคร้ใส่มะเขือเหลือง กินแบบบ้านนอกค่ะ มะเขือเหลืองอันไปเก็บมาเมื่อเช้านี่ค่ะ ของเพื่อนบ้านข้างบ้านนี่แหละ ไปเผาขยะข้างหัวก็เลย อันเห็นกล้วยเพิ่นสุกก็เลยบอกเพิ่น อันแม่ใหญ่ห่วงเอากล้วยลงพอดีก็ เลยเข้าได้ไปเก็บผัก มะเขือเหลืองใส่ลงไปอุ้ยตากินพี่น้องบัดนี้ เป็นตาแซ่บ นี่จ้า ตาแซ่บบ่ เรียบร้อยนะคะ นี่บักเปิบบักแปบค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ก็มักกินสดๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราเอาไว้กับสดๆ เป็นผักสด ต้องกินผักสดด้วยนะคะผักดองผักสด ตะไคร้ถ้ากินผักดองก็ต้องใส่ขิงค่ะนี่ มีขิงเอาไว้ขับลมเพราะว่าผักดองมันเป็นกรดเป็นแก๊สเนาะ มะเขือพวง เรียบร้อยแล้ว มาค่ะกินข้าวนำกัน กับปลาปลาเรานี่นะอู้ ปลาแม่พี่น้อง โอ้ไง <laughs> ปลาตะเพียนต้องใส่ใส่แว่นกินเด้ บ่ใส่แว่นกินนี่เจอก้างนี่เซ็ตเลย กินกับส้มผักแซ่บค่ะ มาค่ะมากินข้าวนำกัน ก้างมันใหญ่ ต้องเลือกก้างตาดีๆเลือกก้างออก ส้มผัก คำใหญ่ๆ แซ่บๆ ใส่ขิงด้วย อืมลืมเอาช้อนมา เอาช้อนมาเฮ็ดหยังวะจิพี่น้อง ส้มหยวกค่ะนี่หยวกกล้วย มักบ่มัก ซดน้ำพร้อม อืมแซ่บหลาย เปรี้ยวกำลังพอดี ส้มกำลังพอดี ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมากินพร้อมแม่ใหญ่ใหม่โลดเด้อ กินข้าวแซ่บสุคาบ แซ่บทุกมื้อ กินกับปลาเผาปลาตะเพียนเผายิ่งแซ่บ ผักเปิบผักแปบกินกับลงไปค่ะ ผักดอง ข้าวเหนียวปลา ผักดอง ตามด้วยพริกอีป๊อปค่ะ เอาใบกระเทียมใส่น้ำ ใบกระเทียม นะต้นกระเทียม กะหล่ำ กินปั่นแซนด์วิชป่ะนี่ นี่แม่ค่ะพี่น้อง ส้มปลาน้อย ค่ะ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บให้มากินพร้อมแม่ใหญ่ใหม่เด้อค่ะเด้อ อันสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ